สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยวันที่8เดือน10 2565กับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยวันที่8เนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าวันที่7เดือน10จ้าก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจเนาะจ้าสำหรับผลสรุปวันที่7จ้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่7 4 6เน้นรูดอยู่ที่4กับ7ผลจากบนน้อยเฉพาะกิจออก2 2 2 2 4เนาะจ้า24มีบอ24 24นี่แอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่น4รูด4เข่าจ้าซ้ายรูดนำ4ไปรูดกะเด้งเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจเด้งบนเนาะจ้า24 42ล่างออก37 37 37ก็เข้าไป73เนาะจ้าเอาไดเฮเนาะจ้า37 73น้อยเฉพาะกิจกะเด้งล่างเนาะจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจจ้าซ้ายรูดกะเด้งทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าเด่น7รูด7เข่าจ้าสำหรับน้อยพิเศษจ้าบนออก780 780นี่รูดไปเนาะจ้า78ก็มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าสำหรับ2ตุลาออก52 52อันนี้รูดไปเนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษเนาะจ้าสำหรับน้อยปกติจะบนออก0 3 7 37กระเด้งตัวเก่าเนาะจ้า73เนาะจ้าสำหรับน้อยปกติเด้งตัวเก่าจ้า37 73บนเนาะจ้าน้อยปกติล่างออก59 59มีบ่59รุดไปเนาะจ้าสำหรับน้อย VIP จ้าบนออก981 981รุดไปเนาะจ้าบนจ้าสำหรับ2ตัวล่าง VIP ออก86 86มีบอ86ก็เข้ากันไปเต็มๆเน้นๆเนาะจ้า8668เนาะจ้าเอาได้เฮได้กรีดกันอยู่เนาะจ้าน้อยเฉพาะน้อย VIP นี่เด้งบนล่างเลยน้อย VIP นี่เด้งตัวเน้นเนาะจ้าเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเด่น6รูด6เข่าจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ามื้อนี้เข่า3น้อยเนาะจ้าสำหรับสุด3ตัวนี่รุดไปเนาะจ้ามื้อนี้เนาะสำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะจ้าคลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดหมองใดแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามเด้อจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่5 4 3เน้นรูดอยู่ที่5กับ4 3กับรูดได้เนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจ้า5 6 57 58 59 54 46 47 48 49 43สำหรับเด่น3รูด3จะ36 37 38 39 30 39 30จ้ะสำหรับชุด3ตัวจ้า3ตัวมื้อนี้เอสจอยให้อยู่ที่536 5 3 6 4 4 7 3 5 9 3 5 9คู่เด่นจะ5 4 3 5 4 3สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สุด3ตัวจะ5 3 6คู่เด่นจะ5 4 3 3 0 3 8ถ้าพี่น้อง FC มักตัวได้ชอบตัวใดกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า46 47 48 59 54 56นี่คือแนวทางฮานอยของวันที่8เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้ได้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้เบาๆเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า